เอ้ยตีสามหมาหอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แกะดำ MNK อยู่ผมมิสเตอร์บิ๊กนะครับผมก็วันนี้นะครับผมผมมาที่ เป็นหุบเขาครับผมที่ว่ามีตำนานนะครับผมเป็นเรื่องเล่านะครับผมเกี่ยวกับ คนที่หายไปบนหุบเขานะครับในสมัยก่อนนะครับผมอาจจะเป็นเพราะหลงป่านะครับหลายๆท่านก็บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของผีแม่ไม้นะครับผมเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับผมเขามีการเอาวัวเอาควายมาผูกในบริเวณ เขานะครับผมมันมีทั้งหมดสามลูกนะครับผมก็เนี่ยหายไปในบริเวณเขาสามลูกนี้นะครับผมซึ่งเป็นแค่เรื่องเล่านะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พอดีลิ้นผมแห้งมากเลยครับตอนนี้เป็นเวลาก็ น่าจะประมาณ เอ่อ ตีสองยี่สิบแปดนะครับคืออันเนี้ย พี่ที่ดูใน YouTube นะครับผมก็จะงงหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นวันเดียวกันกับที่ผมไลฟ์นะครับผมไลฟ์สดไปนะครับ ผมเลยลงมาให้ดูนะ จริงผมตั้งเป้าไว้ว่าประมาณเออเนี่ย ตีสองยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมพักอยู่ที่ไหนนะครับ นี่ผมเดินขึ้นไกลขนาดไหนพี่เนี่ยเท้าขาดอ่ะ ต้องหาเท้าขึ้นเขาแหละ ครับเดินครับ นี่ผม มาให้ดูก่อนเลยนะครับผม ว่าทางที่ผมมานะผมมาถ่ายผมมาอยู่บนเขาจริงๆนะ เป็นเขาเลยนะครับ เป็นทาง เป็นบริเวณเขาหมดเลยนะครับ ล้อมรอบผมมาคนเดียวเหมือนเดิมครับ อ่านั่นขวดน้ำผมเองโอเคครับเดี๋ยวผมทิ้งนะเดี๋ยวขอขากลับแล้วกันนะไหนๆผมขึ้นมาแล้วนะขากลับผมรับปากผมจะเอาลงไปทิ้งครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ขึ้นสูง แป๊บนึงนะครับไฟมันน้อยครับ คือถ้าผมปิดตรงเนี้ย พี่จะเห็นว่าผมจะมีสองเอวอยู่ที่ เอวอีกหนึ่งกระบอก เพื่อไว้สองทางครับ จุดที่ผมพักนะครับ อยู่อีกไกลเลยครับพี่ ชัดๆ ตอนแรกผมกล่าวว่า จะพักตรงนี้นะครับผมแต่พอเดินสำรวจไปสำรวจมา ข้างบนมันมีที่พักอยู่ฮะ ฟ้าแลบแล้ว อันเนี้ยผมเดินคล่องเพราะว่าผมเป็นคนเดินขึ้นมาก่อนแล้วนะครับผม จาก ต้นไลฟ์ผมนะพี่อย่างงงนะครับถ้าใครงงไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับนะมันเป็นวันเดียวกันครับ แต่นี้คือผมถ่ายเป็นคลิปไว้ครับ กลัวพี่ในช่อง YouTube จะงงนะครับ เป็นห้องน้ำแต่ห้องน้ำใช้ไม่ได้เก่ามาก เป็นมือนะครับ เชีย ศาล ผมไม่รู้ว่าคือศาลอะไรนะครับ ฟ้าร้อง คือมากๆนี่ผมเปิดเพิ่มไฟที่จริงผมไม่ค่อยชอบเพิ่มไฟนะครับเพราะถ้าเพิ่มไฟพี่เห็นชัด แต่ว่า แบตมันจะลดลงไปเยอะมาก นะครับนี่ผมอยู่บริเวณนี้นี่ อันนี้คือผ้าห่มกระเป๋าผมที่วางไว้นะครับนะผมจะพักอยู่ตรงนี้นะครับ ศาลศาลนี้ เฮ้ย โอเค กิ่งไม้กิ่งไม้มันแทงผมครับตกใจผมคิดว่าเป็นสัตว์ครับหรือมีใครมาสะกิด ผมคิดไปเอง ก็เป็นเหมือนเสานะครับผมเขาสร้างมามีการไหว้ด้วย นะครับ น่าจะไหว้บอกทาง เจ้าป่าเจ้าเขานะครับผม ที่อยู่ที่นี่นะครับผมผมมีจานอยู่โอเคผมจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับนะ ต้องให้เกียรติสถานที่ด้วยนะครับนะ เนี่ยเป็นป่ามาเลยนะ คือถ้าใครดูคลิปแดนลับแลที่ว่าผมหานั่นก็คือเขาอีกลูกหนึ่งนะครับผมนะ มันคนละลูกกันนะครับ มีทางขึ้นดีกัน แต่คือฝนมันใกล้จะตกแล้วครับผมเลยวันนี้น่าจะ หยุดอยู่แค่บริเวณ ตรงนี้ครับ เสียงฟ้าร้องครับ อย่าหนักนะ รองเท้าก็ขาดแล้ว นี่มีการไหว้ แป๊บนึงครับ ใช้ไฟน้อยที่สุดนะเพราะผมอยู่ทั้งคืน หมดไปแล้วอ่ะหมดไปแล้วสองก้อนนะครับ ดอกไม้สีขาว นี่แหละที่ผมบอกเขาว่าเขามีการว่ามีแบบผีแม่ไม้นะครับผมนะ ที่ว่าหลอกพวกคนนะครับผมให้หลงป่าให้อยู่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ไม่ได้กลับออกไป มันเป็นเรื่องเล่านะครับ ห้องน้ำที่สร้างไว้เก่าคือไม่มีใครขึ้นมาแบบ นานมากแล้วครับ ชัดเจนเนาะว่าผมอยู่คนเดียว ครับครับครับ ผมกังวลเรื่องฝนมากเลยนะครับ คือตอนนี้นะผมมี พี่ๆใน YouTube นะครับผมนะช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าอยู่จังหวัดไหนกันบ้างหรืออยู่อำเภอไหนนะครับผมอยากที่จะให้ทางแกะดำนะครับผมไปที่ จังหวัดไหนอำเภออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปให้แต่เป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งพอเนาะนะครับผมเพราะว่าช่องผมไม่ได้เปิดรับ เกี่ยวกับ เว็บนะครับผมเพราะนั้นและค่าใช้จ่ายผมเป็นคนออกเองทั้งหมดนะส่วนใครที่อยากช่วยเหลือนะครับสามารถโดเนทได้นะครับผมนะ ใน กดเพิ่มเติมนะครับผมเกี่ยวเนื้อหานะหนึ่งบาทของท่านก็มีค่านะครับ ผมไม่ดูหมิ่น เงินน้อยนะครับ ผมเอาหมดบาทสองบาทนะ แต่ผมจะไปให้กะจะไปให้ทุกจังหวัดทุกอำเภอ ไปแบบนี้แหละครับกลางค่ำกลางคืน สูงนะ นี่ผมจะแกะให้ดูแป๊บนึงนะครับพี่ เห็นเห็นเลยนะครับ ไม่รู้พี่เห็นเห็นหรือเปล่าเห็นไหมฮะแดงอีกก้อนแล้วครับ เหนื่อย แป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็ ชัดๆนะ เมื่อกี้นี้เปิดกล้องเท่าไหร่จำไม่ได้แต่ตอนนี้เออเวลาแป๊บนึงนะครับ อืม ผมต้องชัดเจนฮะ ปีสอง สามสิบหก นะครับพี่ๆที่ คือพี่ๆครับพี่ๆที่ถามผมเรื่องเวลามาเนี่ยมีของมีอะไรหรือเปล่านะครับผมพวกของแบบของติดตัวอะไรอย่างเงี้ย ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมของติดตัวของผมก็คือนี่ครับ พระประจำบ้านของผมครับพ่อกับแม่นะครับโทรศัพท์เครื่องนี้มันใช้งานอะไรไม่ได้หรอกผมเอาไว้ดูเอาไว้ฟังเพลงเฉยๆนะครับผม ก็คอยดูเวลานะเนี่ย พระประจำบ้านของผม นะครับ ผมไม่ได้ถือแบบ พระเป็นองค์เป็นอะไรนะครับนะ หมาเห่าแปลก เชื่อไหมท่านผู้ชมหมาเห่าตลอดหรือว่าเห็นไฟผมอาจจะเป็นไปได้ นะพี่ ผมขอเก็บเก็บโทรศัพท์แล้วนึง ชัด ผ้าห่มเอามายุงเยอะมาก ยิ่งตอนมามาตีหนึ่งนะโอ้โห เอาเถอะ นี่ เป็นพระพุทธรูปนะครับ มีการขึ้นมา ไหว้แต่ว่าน่าจะนานมากแล้วนะครับเพราะมีหยักใย มีใยแมงมุมอยู่นะ ขอ มีการไหว้สถานที่ตรงนี้ ผมไม่กล้าจับอะเอาผมว่าผมไม่จับแล้วกันนะ เป็น เหมือนเออ ยาเส้นเนาะเอามาพันนะครับผมก็มีใบจากที่แห้ง เหนื่อยพอขึ้นมาแล้วเหนื่อยเลยครับพี่ เสื้อเก่าๆเหนื่อยจริงๆ ผมขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง ขอวางกล้องกล้องหนักมาก นะท่านผู้ชมไม่เชื่อบางครับว่ากล้องมันหนักเหรอ คือพี่ๆครับ ผมให้ดูก่อน ฮะผมไม่ใช่แบบขาเดียวนะครับผมเหมือนที่พี่ดูแบบดูไลฟ์นะครับผมที่พี่เคยดูมาของผมเป็นกล้องสามขานะเพราะผมทำคนเดียวนะครับผมต้องวางอะไรมันปุ๊บปั๊บเลยนะครับนะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ที่มันหนักหน่อยนะแต่ว่าสามารถ คล่องตัววางตรงไหนก็วางได้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปกินน้ำแป๊บนึงพี่ ผมก็นอนอยู่นี่แหละ โอ้ย ขาต้องเอาให้มันแบบชัวร์ๆครับ ถ้ามันล้มแล้วมัน ไม่ได้เลยพี่ ถ้ามันล้มทำยังไงครับ คือขอกินน้ำแป๊บนึงพี่ไม่ไหวจริงๆเฮ้ย มันไม่ไหวจริงเออผมจะมาอยู่ในหลังกล้องเออ เนี่ยมันเหนื่อยครับอย่างถ้าพี่ คือตอนเดินขึ้นมาเหมือนง่ายนะแต่ที่จริงมันสูงนะครับพี่ หมาหอน ใกล้ตีสามหมาหอน แต่หัวค่ำก็หอน หอนเห่าตลอดเลยครับ เนี่ย ทำไมเหนื่อยง่าย ฮะ มันสูงนะ ไม่ไหวครับ มันขาดมัน ไม่ไหว โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย ก็จะเป็นมุมนี้เลยนะครับ ที่ ว่า ผมจะนอน เอาเคลียร์จุดที่ผมนอนก่อน เป็นไง เนี่ยกลางคืนผมอยู่แค่ไฟแค่เนี้ย คิดเอาแล้วกัน ผมอยู่แค่นี้จริงๆ เพราะว่า จุดเดี๋ยวจะมีจุดเทียนเพิ่มนะตอนแรกจุดเทียนแล้วนะครับผมเพราะว่าต้องเซฟไฟ ก็จะนอนนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเห็นมุมที่ผมนอนยังไงนะกลางค่ำกลางคืน ก่อนหน้านี้นอนไปแล้วแต่ไม่ใช่ว่านอนหลับก็นอนเล่นไปเรื่อยฮะ โหลดเพลงมาฟังนะครับบนนี้ไม่มีสัญญาณครับ แต่ต้นไม้มีอยู่เพราะต้นไม้มันเป็นช่วงเดินที่มันอยู่ตีนเขาของเขาลูกแรก แล้วยุงเยอะมากๆ เยอะจริง ตีสอง ยังไม่ตีสาม แต่พี่อ่ะพี่ๆเขาแนะนำให้ผมแบบมาช่วงตีสามนะ ผมก็มาให้ นะครับ อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมไปจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกมานะแล้วก็ พี่ๆคนไหนนะครับผมที่มีวัดที่ว่ามันหลอนนะครับผมมีวัดที่มันมีเรื่องเล่านะที่พี่รู้มานะ พี่ได้รับมาอย่างเงี้ยพี่สามารถ ทักมาบอกผมได้นะครับผมไม่ต้องคอมเมนต์บอกนะว่าวัดชื่ออะไรนะครับผมเดี๋ยวมีบุคคลที่สามนะครับผมเอาหาผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับผมเอาว่าพี่ทักมานะใน Facebook ส่วนตัวผมนะครับผมมันจะมีอยู่นะครับผม ข้างล่างเลยพี่กดว่าเพิ่มเติมนะครับผมมันจะมีขึ้นเลยหรือส่งมาทางเพจก็ได้นะครับพี่ ตอนนี้ผมไม่ไหว เหนื่อยฮะมันผมมาตั้งแต่บ่ายสามโมงนะครับ แล้วก็ไลฟ์ช่วงต้นให้พี่เห็นไปแล้วนะ เหมือนเสียงกระบวน อยู่ ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวผมตัดจบไลฟ์ไปก่อนนะกันนะถ้ามีอะไรแปลกๆหรือว่ามีเสียงกระบวนอะไรที่มันแบบได้ยินชัดๆนะ ผมจะเปิดกล้องอีกทีนะครับผม ผมไม่มีพวกแบตสำรองนะครับพี่มันได้ความจุเท่านี้ด้วยนะครับ บวกกับถ่ายไลฟ์มาตั้งแต่ช่วง ค่ำไปแล้วนะพี่นะ หมามันเห่าแล้วมันแบบมันทำให้หัวคิด แล้วฝนก็จะตก สังกะสีเอาผมรอดไหมเนี่ย ยังเห่าไม่หยุด อ่ะนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวเอนหลังก่อนนะถ้าหากว่าเอนนอนนะ มันมันไม่ใช่แนวผมที่แบบว่าเออนอนให้ท่านผู้ชมดูว่าโอ้ยนอนโอ้ยเพิ่งตื่นไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แนวผมแต่ผมก็ก็ถ้านอนก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะนอนครับอะไรอย่างนี้นะ อืม ว่าไงปุ๊บผมอยู่คนเดียวผมหยิบกล้องหยิบอะไรมาถ่ายก่อนแต่มืดมากท่านผู้ชมก่อนที่จะปิดกล้อง ในช่วงนี้ มืดปะ ดูฟ้า เห็นลางๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ย มีเสียงกระบวนอยู่บริเวณตรงนี้ เสียงกระบวนเลยครับ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรบินหรือลอย อาจจะเป็นค้างคาว อาจจะเป็นค้างคาวหรือเป็นค้างคาวครับอาจจะเป็นค้างคาวครับพี่ กระบวนน่าจะเป็นวัวควายที่เขาผูกไว้แต่เสียงมันเบาน่าจะเป็นเขาลูกอื่น แล้วมันลอยตามลมมา เสียงมัน ชัดนะ ผมไม่ได้มากับใครนะแต่คือมันมีเสียงกระบวน ตอนนี้คือแต่แปลกตรงที่ว่า ผมไม่ได้ยินตั้งแต่ตอนที่ขึ้นเขามานะครับแล้วก็ตอนที่เดินมานะบวกกับ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนผมขอผมขอเอามามาเปิดเพลงฟังดีกว่าตอนนี้คือมันหลอนแล้วตอนนี้ผมหลอนแล้วนะครับ อยู่คนเดียวหัวฟุ้งซ่านพูด พูดไม่หยุดเพราะว่ามันมัน อยากพูดเพราะมันหัวผมจะได้ไม่เตลิดจะได้ไม่ฟุ้งซ่านให้มันอยู่แค่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอปิดก่อน เพลงหาอะไรฟังก่อนดีกว่าตอนนี้ จะกลับก็ไม่ได้ มืดเกินไป เผื่อไฟหมดกลางทางนะครับ ครับเดี๋ยวผมขอตัว ก่อนตั้งสติก่อนเดี๋ยวผมขอตัวตั้งสติก่อนครับ ครับผมตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะพอแค่นี้นะครับผมในสำหรับสถานที่ที่นี้นะครับผมต้องรีบชิ่งก่อน นะครับ หนึ่งยุงสองฝนนะครับ ถ้าอยู่เนี่ยผมกลัวแบบ ไม่รู้ว่ามันจะหนักขนาดไหนนะครับผมตอนนี้ก็ ดูฟ้า มันเริ่มสว่างแล้วแหละผมว่าน่าจะเริ่มเดินลงได้แล้วแหละกว่าจะเดินถึงเห็นไหม ฟ้าเริ่มปึ๊บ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 เลย นะครับฝนนะ เดี๋ยวผมเก็บของเก็บอะไรก่อนนะครับผมก็ แป๊บนึงพี่ เดี๋ยวขอลา ก่อนตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับก็ ที่ผมทำคนเดียวพี่ ก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกคนนะครับผมที่ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้นะครับผมพี่ๆช่วยกดไลค์นะครับผมช่วยกันกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับนะเพราะว่าช่องผมจะได้เติบโตนะครับผมเพราะตอนนี้ผมเป็นช่องที่ no name ครับเวลาไปไหนสถานที่ไหนอ่ะมันเขาเรียกว่า เหมือนกับ เป็นเด็กอ่ะพูดง่ายๆคือเป็นเด็กอะครับผมเวลาไปขอใช้สถานที่อย่างเงี้ยมันไม่มีความน่าเชื่อถือครับบวกกับหน้าตาผมก็ยังเหมือนแบบ เหมือนเด็กอยู่อ่ะเพราะผมตัวเล็กด้วยนะครับผมก็เลยทำให้เวลาขอเวลาอะไรผมเข้าใจนะครับผมเวลาไปขอวัดขออะไรเนี่ยเหมือนแบบว่าท่านก็กลัวว่าเราจะไปทำร้ายข้าวของนะครับผมเพราะว่าท่านเคยเห็นมานะครับผมกับในสื่อที่ออกไปนะครับผมใน ที่ท่านเคยเห็นมานะครับผมก็เลยกลายเป็นโดนเหมารวมไปนะครับก็ให้พี่ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็กี่โมงเดี๋ยวให้ดูก่อนก่อนออก น่าจะเห็นนะ ก็ ตีห้ายี่สิบแปดโอเคเดี๋ยวผมเก็บข้าวเก็บของก่อนนะครับนะก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆขอขอบคุณทุกคนนะครับผมจากใจนะ ก็ ยังไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมใน อี พี ต่อไปนะครับผมช่วงนี้ผมอาจจะลงแต่ใน YouTube นะครับผมเพราะว่าเวลามาไลฟ์อย่างเงี้ยสถานที่อ่ะมันไม่เอื้ออำนวยกับอินเทอร์เน็ตครับบางสถานที่ไม่เอื้ออำนวยจริงนะพี่ๆอยากให้ผมไปจังหวัดไหนไปอำเภอไหนพี่ๆคอมเมนต์มานะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ใหม่ว่าออกอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับผมแต่จะไปให้มันไกลขึ้นนะครับพี่ ขอบคุณครับ ของ ไม่ยาว อย่าเพิ่งตกนะจ๊ะฝน